ทำฐานรากยังไงไม่ให้พื้นเดิมช้ำ วันนี้ผมพามาดูที่หน้างานนะครับ เป็นโรงงานแล้วเขามีการต่อเติมเป็นหลังคานะครับ ซึ่งก็ต้องมีการทำฐานราก วิธีการที่เราทำตัวนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยเราจะทำการกรีดพื้นให้ขนาดเนี่ยพอดีกับฐานรากที่เราทำไว้นะครับ พอกรีดพื้นเราก็ตอกเสาเข็ม ตอกเสาเข็มเราก็ขุดดิน พอขุดดินออกเนี่ยเราก็มีการผูกเหล็กอะไรให้เรียบร้อย ส่วนการเข้าแบบของเราเราจะใช้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ หรือบางคนถามว่าใช้ไม้ได้ไหมก็ได้ครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เราก็ใช้สมาร์ทบอร์ดเนี่ยปิดด้านข้างให้เรียบร้อยด้านล่างเราก็มีการเทรีคอนกรีตอะไรให้เรียบร้อย แล้วถึงจะเทปูน แล้วก็ค่อยเก็บรายละเอียดด้านบน เพียงเท่านี้ฐานรากที่เราต่อเติมเป็นส่วนของต่อเติมออกมาเนี่ยพื้นเดิมของมันก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันนะครับครับ แล้วก็หากคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ